เนี่ยตรงนี้จะตัดพอดีเลยนะครับ แล้วเรากาวแห้งนิดนึงนะครับ สวัสดีครับผมอนุชิต Thai Carpenter นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมมารีวิวหรือว่าแนะนำตัวที่ปิดขอบ edging ตัวใช้กาว hot melt หรือว่ากาวเม็ดเนี่ยนะฮะผมเองก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะครับครั้งนี้ครั้งแรกก็ลองดูแล้วก็มีจริงๆผมเห็นมีลูกค้าซื้อไปหลายท่านแล้วนะครับ 2-3 ท่านแล้วจากต่างจังหวัดแต่ตัวนี้เนี่ยผมก็มาลองติดใช้แต่ edge ตรงนี้ต้อง edge PVC นะครับแล้วก็ใช้กาว hot melt ที่หลอมละลายนะครับวันนี้ฮะลองทำดูมือใหม่ก็โอเคนะ ได้อยู่ราคาผมก็เอามาให้ไม่แรงนะครับไปดูนะครับว่า 7,000 ไปปลายๆเดี๋ยวจะตั้งราคากันด้วยนะครับอ่ะเข้าไปดูในคลิปกันเลยครับ ครับสำหรับสินค้าที่เห็นในคลิปทั้งหมดนะครับมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับ แล้วถ้าท่านสนใจก็โทรเข้าไปที่เบอร์โทรหรือว่าไลน์ตามนี้เลยสำหรับการโอนเงินนะครับโอนมาที่หมายเลขบัญชีนี้เท่านั้นนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย มิจฉาชีพค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเบอร์บัญชี 0483964846 เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัท Carpenter Tool เท่านั้นนะครับ ครับสำหรับแบบพกพาที่ผมจะทำคลิปวันนี้กันเนี่ยฮะผมทำแล้วนะครับแต่ว่าจริงๆมีตัวใหญ่อยู่นะครับแต่ว่าผมมาแค่2ตัวแล้วเหลือแค่ตัวเดียวโชว์ตัวเดียวก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้ถ้าเกิดท่านมาเอาไปก็ราคาเนี้ยฮะตัวใหญ่ตัวนี้ก็เหยียบหลักการเดียวกันกับที่ผมทำคลิปวันนี้ตัวเล็กแต่ว่าตัวนี้มันตัวใหญ่มันน่าจะเสถียรแล้วก็วางอะไรได้ทะมัดทะแมงหรือว่าแผ่นใหญ่ๆได้ดีกว่านะครับตัวนี้เนี่ย 19,000 นะครับมาที่ร้านนะครับแล้วส่งให้ผมก็ขอบวกค่าขนส่งไป 2,000 เพราะว่ามันตัวใหญ่ก็คือ 21,000 รวมส่งนะครับแต่ว่าคงขอต้องได้เป็นตัวนี้ไม่นั่นถ้าท่านเอาไปก็ต้องตีกล่องกลับไปใหม่นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปตัวแบบพกพากันนะครับไป ครับเริ่มต้นตรงนี้เขาจะมี power switch switch motor แล้วก็อันนี้จะเป็นสวิตช์เดี๋ยวลองดูว่าสวิตช์น่าจะเป็น feed หรือว่ากลุ่มข้างบนนะครับเดี๋ยวลองดูกันอีกทีนึงตรงนี้เป็นอุณหภูมิเดี๋ยวผมเปิดเครื่องอีกทีตรงนี้เป็น speed หรือว่า control speed คือ ป้อน ช้าป้อนเร็วนะครับเดี๋ยวเปิดสวิตช์ปุ๊บอุณหภูมิเขาก็จะขึ้นนะครับอันนี้เมื่อกี้ผมเสียบไว้ระดับหนึ่งแล้ว เขาก็จะไล่ขึ้นมาแต่เขาจะตั้งไว้ที่170 องศาฟาเรนไฮต์นะครับ อันนี้คืออุณหภูมิที่ตั้งบางท่านตั้งเพิ่มเติมก็อาจจะตั้งตรงนี้ได้ถ้าท่านตั้งเป็นนะครับมากขึ้นน้อยลงปรับตรงนี้ได้นะครับตรงนี้มันจะมีบวกลบได้บ้าง อันนี้ไปที่154เดี๋ยวมันจะค่อยๆขึ้นไปจนถึง170แล้ว อย่างอื่นก็จะทำตามขึ้นมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นแท่นลูกกลิ้งช่วยวางนะครับท่านอาจจะทำต่อเติมได้นะครับตรงนี้เป็น อันนี้จะเป็นกลุ่มรุ่นเล็กนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกตรงนี้เดี๋ยวดึงออกมาตรงนี้จะเป็น กาวที่เติมกาวนะครับอันนี้กาวที่มาจากเดี๋ยวผมจะเติมกาวเพิ่มไปอีกนะครับกาวตรงนี้พอหลอมละลายระบบถึงจะทำงานนะครับแต่ว่าในเริ่มต้นเนี่ยถ้าระบบยังไม่เป็นไฟเขียวอุณหภูมิเขาจะทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวให้หลอมก่อนนะครับ อันนี้เป็นกาว hot melt นะครับเป็นเม็ดพลาสติกนะครับเดี๋ยวผมเทลงไปท่านก็ เช็คกาวนะครับว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมใส่ลงไปเดี๋ยวมันจะหลอมละลายไปเองนะครับ ตรงนี้จะเป็น pneumatic นะครับสวมลมแล้วก็สวมตัว8มิลเข้าไปได้เลยนะครับตรงนี้ก็เป็นขอบเอสนะครับท่านก็มีสั่งซื้อได้เป็น PVC นะครับแล้วแต่ความหนาเลยนะครับแล้วก็ม้วนแล้วก็สอดเข้ามานะครับเดี๋ยวมันก็จะดูดเข้ามาในนี้นะครับตัวนี้ก็ปรับสูงต่ำตามความกว้างของเอสนะครับสอดเข้าไปนะครับในลูกกลิ้งระหว่างลูกกลิ้งปรับลงมากดไว้นะครับ ให้พอดีแล้วก็ล็อกไว้นะครับ ตัวนี้ถ้าอุณหภูมิไม่ได้ก็ปรับ ความร้อนเพิ่มขึ้นนิดนึงเพราะบางทีเม็ดกาวความร้อนมันมากกว่าอันนี้ผมปรับที่175เซตนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์เซนเซอร์นะครับถ้าสมมุติชิ้นงานแตะปุ๊บฝีดก็จะทำงานออกมานะครับ ผมลองแตะสมมติชิ้นงานเรากลิ้งไปนะครับปุ๊บออกมาพอเราตัดปุ๊บฮะ เขาก็จะตัดเอจจะโดนตัดอยู่ตรงนี้นะครับ ครับส่วนสวิตช์ตัวนี้เนี่ยเป็นสวิตช์สำหรับเท้าเหยียบสำหรับลมนะครับถ้าตัวนี้จะมีเขาให้มาเท้าเหยียบก็ได้นะครับถ้าเราเท้าเหยียบปุ๊บมันก็จะตัดเหมือนกันชนตรงนี้ก็ได้หรือว่าตรงนี้ก็ได้แล้วแต่ท่านถนัดนะฮะ ครับเราเปิดมานะครับ นะฮะมันก็จะเป็นตัว ใช้กับลมนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะลองนะครับตรงนี้กาวตรงนี้ก็คือจะดูดจากข้างล่างมาแล้วก็แตะกับชิ้นงานของเราส่วนตัว เอจก็จะโดนกาวแล้วก็วิ่งออกไปที่ลูกกลิ้งนะครับผมลองดูนะครับไป นะครับ เราก็แตะของเราวิ่งไปนะครับ อันนี้ผมเอาทางตรงก่อนนะครับ สมมุติเราได้ระยะแล้วสมมุตินะครับเราก็ เอาไม้จากออกจากการแต่ตอนนี้ผมเอาไปจนสุดเลยนะครับนี่ฮะ เดี๋ยวพอสุดตรงนี้มันจะ จะตัดเห็นไหมครับ ปึ๊บอันนี้คือ1ชิ้นนะครับ มันก็เจ๋งนะ <laughs> ติดใช้ได้ ไม่เคยเหมือนกันครับมันจะเกินล้นลงมานะครับ ตามเอทของท่านนะครับก็เผื่อนะครับถ้าสมมติ22มิลท่านก็ใช้สัก18มิลหรือว่า20มิลได้เลยนะครับนะฮะ เหนียวดีด้วยโอ้โหอยู่ดีกว่ากาวยางเยอะเลยนะครับตรงนี้เอาแตะนะครับพามาแล้วเราก็พาเข้าไป อ๋อ เฮ้ยเมื่อกี้นี้ไม่ได้เลยครับท่านจะต้องใช้ เป็นการเหยียบแทนนะครับเพราะว่าอันนี้มันจากก่อนนะฮะอันนี้ผมผิดพลาดจะต้องถ้าจะใช้ม้วนต่อเนื่องเดี๋ยวเอาใหม่นะครับอันนี้ฮะใช่ไหมมันจะ ถ้าต่อเนื่องนี้เดี๋ยวผมใช้ลมดีกว่านะครับครับ อันนี้ผมยังไม่ค่อยเก่งนะครับ เดี๋ยวเราไปก่อนอ่ะอันนี้จะตีโค้งนะครับอ้าว ตีโค้ง ถ้าเกิดเราได้เราก็ปล่อยโอ้ผมปล่อยช้าไปหน่อยมันก็จะยาวมาอย่างนี้นะครับอ่ะ อันนี้ชิ้นแรกนะครับ <laughs> ยังไม่ค่อยเก่ง อ่ะแต่ผมจะทำเป็นโค้งนะครับ อ่ะอันนี้ก็ ถ้าท่านชำนาญก็อาจจะเก่งกว่าผมวันนี้ผมปล่อยเหยียบก็ต้องปล่อยตอนปล่อยครับต้องปล่อยกะด้วยนะครับเอาใหม่อันนี้เป็นไม้อัดนะครับแต่ว่าติดฟอร์ไมก้าด้านบนนะครับอ่ะเดี๋ยวใช้เหยียบอีกเหมือนเดิม ออกมาแล้วนะครับผมปล่อยช้านิดนึง เจอกันแล้วปุ๊บไป ปุ๊บ อ่ะ ตอนตัดปล่อยเผื่อนิดนึงก็ได้นะครับ ผมปล่อยโอ้ช้าไปนิดนึงแต่ก็ช่างมัน ก็เหลือเศษตรงนี้นะครับอันนี้ดีขึ้นดีขึ้น <laughs> อ่ะ โอเคนะผมว่านะ ก็อยู่แล้วครับมันอยู่อยู่แล้วกาวด้านเดียวเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยครับกาวมันก็จะวิ่งเป็นพื้นที่ลงบนในนี้ฮะเห็นไหมฮะกาวก็ติดได้เลยนะครับติดผมดูแล้วติดฝั่งเดียวมันก็ยังอยู่อยู่นะครับเผื่อติดไปชนไปที่ลูกกลิ้งตัวเนี้ยอยู่เลยนะครับเดี๋ยวรอกาวแห้งนิดนึง สมมุติไม้แผ่น particle นะครับเคลือบขาวด้านหลังด้านข้างและด้านหน้าอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมเก็บที่ด้านหลังก่อนนะครับด้านหลังก็คือด้านตรงท่านจะใช้ชนก็ได้นะครับหรือจะเหยียบก็ได้ผมใช้เหยียบยังใช้เหยียบก็คือเรา control ที่ปลายเท้าเอาไปออกมาแล้วนะครับ ออกมาแล้วนะครับอ่ะ ไปครับเจอกัน ตรงนี้นะครับ ตอนนี้กะตอนตัดนิดนึงอ่ะผมว่าตัดตอนนี้ได้เดี๋ยวได้ไหม โอ้พอดีผมเริ่มมีฝีมือขึ้นนะครับตอนนี้ก็รีดอีกทีนึงนะครับ เอาละครับอันนี้คือช่วงตรงช่วงตรงคงง่ายดีละไม่มีปัญหาอะไรนะครับช่วงตรง ตอนนี้เขาก็ฟีดไปเรื่อยๆนะครับ ด้านล่างนะครับความ อันนี้170องศาที่ผมตั้งไว้นะครับตั้งมากน้อยได้อย่างนี้บวกลบได้ตามกาวของท่านหรือเอดนะครับเอดก็มีผลถ้าเอดบางครั้งถ้ามันทนความร้อนไม่ได้ก็ต้องดูด้วยนะครับ อย่างที่ผมบอกตรงนี้เนี่ยถ้าใช้แนวตรงเนี่ยใช้ตัวนี้ชนแล้วมันจะสะดวกแต่ถ้าเราจากตรงนี้มันจะตัดเลยนะครับผมก็เลยใช้วิธีเหยียบดีกว่าเพราะบางทีช่วงโค้งเนี่ยมันจะจากอ่ะตรงนี้ผมเก็บที่ด้านหลังก่อนนะครับตรงนี้ท่านอย่าเพิ่งไปสนใจเรื่องแตกเรื่องอะไรนะผมก็เอาเศษๆมานะครับตรงนี้ท่านเก็บสีได้นะครับอ่ะทีนี้ผมจะใช้ตัวเหยียบนะครับ ครับกดไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมยังไม่ค่อยเก่งนะครับผมก็ ให้ปล่อยลงมาเดี๋ยวอย่าเพิ่งปล่อยนะครับ อ่ะปล่อยเกินนิดนึงช่างมัน <laughs> เปลืองมันยังไม่ใช่มืออาชีพอ่ะ เกินอยู่แต่มันก็โอเคนะลองดูเนี่ยครับ เนี่ยด้านหลังเมื่อกี้นี้เรานั่นอันนี้เก็บด้านหน้านะครับ เนี่ยตรงนี้จะตัดพอดีเลยนะครับ แล้วเรากาวแห้งนิดนึงนะครับ เนี่ยครับใช้คัตเตอร์จริงๆมันจะมีตัวเก็บนะครับนี่ผมให้ ท่านดูไปก่อนนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ครับอันนี้คือตัดแบบบ้านๆนะครับใช้ซิลเก็บนี้แล้วตอกปั้งมาเลย นะครับ ตัดบ้านๆนะครับ เนี่ยฮะส่วนเกินก็จะยืดออกมาอันนี้ผมเผื่อเยอะไปหน่อยนะครับก็จะตัดเป็นปีกขอบแล้วก็มาตัดเจียนเอานะครับอย่างเงี้ยฮะ ตอนนี้มันเป็นโค้งก็วิ่งไป นะครับ เนี่ยฮะนี่สองแผ่นเมื่อกี้นี้มันก็โอเคนะครับเก็บสีเก็บอะไรหน่อยส่วนอันนี้เป็นไม้จริงนะครับส่วนอันนี้เมื่อกี้นี้เป็นไม้อัดแต่ว่าติดฟอร์ไมก้าขาวนะครับ original เริ่มต้น before แล้วตัวนี้เป็น after นะครับเพราะว่าติดแบบนี้มันก็จะดูเนี่ยฮะแล้วเราเป็นไม้อัดเนี่ยฮะ มันก็จะเข้ากันเลยนะใช้ได้อยู่นะครับ ก็เนี่ยแหละครับลองดูนะครับลองดู ครับถ้าท่านชื่นชอบตัวเอ็ดปิดขอบตัวเล็กแบบพกพาแบบนี้นะครับ 7,000 ไปปลายๆนะครับรวมส่งแล้วด้วยนะครับมาร้านผมก็ลดให้อีกเป็นช่วงที่ว่าเราทำโปรโมชั่นแล้วผมก็นำเข้ามาเองนะครับก็ช่วยกันดูแลนิดนึงนะครับเพราะว่า ขาดตกบกพร่องขาดเหลืออะไรก็ช่วยผมนิดนึงนะครับเพราะว่าผมไม่อยากจะให้ราคามันไม่แรงมากนะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม